สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ ในวิดีโอนี้ผมจะพามาชมกับรถเข็นตัดหญ้าตัวใหม่ล่าสุดที่เพิ่งออกสดๆร้อนๆของทาง Masaru นะครับ ตัวนี้ SCMH-510N นะครับ เป็นตัวเปล่านะครับสำหรับท่านใดที่มีแบตเตอรี่ของ Masaru อยู่แล้วก็สามารถเสียบใช้งานได้เลยนะครับ แพ็กเกจเขาก็จะมาพร้อมกับกล่องกระดาษแบบนี้นะครับ ตัวนี้ให้ความเร็วรอบมาที่ 6,000 รอบนะครับ เพียงพอกับการใช้งานในการตัดนะครับ แล้วก็เส้นผ่านศูนย์กลางที่เขาสามารถตัดได้นะครับ 220มิลลิเมตรนะครับ หรือประมาณ 8 นิ้วกว่าๆเกือบ 9 นิ้วกันเลยนะครับ ความสูงนะครับปรับได้ถึง 3 ระดับนะครับ แล้วก็อันเนี้ยความสูงปรับได้ 50 เซนว่าเขามีมาให้ 3 ระดับนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ แท่นปรับจะอยู่ประมาณนี้นะครับดันออกนะ ดันออกแล้วก็เหวี่ยงขึ้นนะครับ อึ๊บอึ๊บเนี่ยเห็นไหมอันนี้อึ๊บ อึ๊บเนี่ยอันนี้ก็คือเบอร์ที่ ยาวสุดนะครับ นี่ จะล็อกเวลาปลดล็อกก็กดปึ๊บ ปึ๊บแต่ผมเอาต่ำสุดเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ด้านในของเขานะครับ นี่ใบมีดมอเตอร์ เป็นมอเตอร์ brushless นะครับ ก็จะมีโพรงเก็บหญ้า แล้วก็มีล้อเข็นด้านหน้า ตัวนี้ต้องบอกว่ามันเป็น safety นะครับ ถ้าเกิดว่าล้อไม่สัมผัสดิน 3 ล้อมันก็จะไม่ทำงานเลยนะครับ แล้วก็ตัวเขาก็จะมีแท่นบอกสถานะแบตเตอรี่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะเป็น ที่ใส่แบตเตอรี่นะครับ นี่ แบตเตอรี่เขาจะอยู่ประมาณนี้นะครับ สามารถล้างน้ำได้แหละ เพราะว่าผมก็ล้างมาแล้วนะครับ ใช้เสร็จแล้วก็ล้างนะ ก่อนที่จะมาถ่ายคลิปผมก็ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วครับ ในแพ็กเกจเขาก็จะมีตัวเครื่องนะครับ แล้วก็ด้ามต่อมา 2 ด้าม แล้วก็แฮนด์จับ แล้วก็กุญแจเปิดล็อกก็แก๊กนะครับผม ด้านในนะครับก็จะมีคู่มือกับบัตรรับประกันสินค้านะครับ อย่าลืมลงทะเบียนรับประกันสินค้านะครับ มาครับมาดูกันที่ตัวเครื่องเลยนะครับ ตัวเครื่องก็จะเป็นพลาสติกทั้งหมดนะครับพลาสติกเว้นใบตัดของเขานะครับ ล้อของเขาก็จะเป็นพลาสติกนะครับ ตัวตรงนี้ครอบแบตก็พลาสติกหมดเลย ด้ามจับก็เป็นพลาสติกนะครับ ก็เนื้องานก็เหมือนสว่านแบตของทาง Masaru นะครับ เป็นพลาสติกเกรดเดียวกันเนาะ นี่ใบเขานะครับ วิธีการใช้งานนะครับ เขาจะแถมด้ามต่อมาอย่างนี้นะครับ มันก็จะมีล็อกนะครับ ท่านสังเกตนะ เดี๋ยวมารับชมใกล้ๆเนาะ นี่เวลาจะใส่ก็ เสียบเข้านะครับ มันก็จะมีเนี่ย mark ตรงนี้นะครับ เห็นไหม เสียบเข้าไปนะ จึ๊กนะครับ แล้วก็ตรงนี้ ขีดก็ดันเข้าไปนะครับ แล้วก็บิดล็อกนะครับ มันก็จะมีลูกศรนะครับ ชี้ไปที่ตัวล็อก ปลดล็อกนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้ว ก็จะมีด้ามต่ออีกหนึ่งด้ามนะครับ เหมือนกันนะครับ ดันเข้าแล้วก็ล็อกนะครับปึ๊บ โอเคนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ ก็ต้อง ทำอย่างนี้นะ กดเฉยๆไม่ได้นะครับ กดปุ่มอย่างนี้ก็ไม่ติดนะครับ ท่านต้องใช้กุญแจนะครับในการเสียบเข้าไปแล้วก็หมุนนะครับ แล้วก็กดล็อกแล้วก็กำ ก็จะหมุนประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ผมไปลองตัดมาแล้วอาจจะเปื้อนนิดนึงนะครับ ตัวนี้นะไม่สามารถปรับความเร็วรอบได้นะครับ ตัวนี้เป็น safety ยังไงเดี๋ยวผมกดให้ดูนะ เห็นไหมครับ ถ้ายกล้อขึ้นมันดับ เอาลงติด ตัวนี้ผมมองว่าเป็นตัวที่ทำออกมาดีนะ เพราะว่าเป็น safety สำหรับพ่อบ้านแม่บ้านที่เขาตัดหญ้าแล้วเขาก้มไปดูข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นการ save ด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาจะเอาหญ้าออกมันก็อันตรายเนาะกับใบนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปรับชมคลิปการใช้งานกันครับ วันนี้เราต้องจำหลายทีนะครับ นี่แหละครับเวลาเราตัดไปดีๆนะครับ ต้องระวังเศษหญ้าไปอั้นนะครับ กับตรงล้อตรงนี้นะครับ เพราะว่าล้อมันเป็น safety นะครับ เราตัดเสร็จหรือว่าตัดไปได้พักหนึ่งเราก็ต้องคอยหมั่นดูนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะตัดไม่ smooth นะครับ โอเค ก็ถ้าหญ้าหนามากๆมันก็ต้องระวังนะครับ นี่ครับอีกหนึ่งปัญหานะครับ อาจจะเป็นข้อเสียเลยก็ได้นะ เวลาเราตัดหญ้า ที่มันชื้นนะครับ มันก็จะพันกันนะครับ อย่างนี้เลย เราก็ต้องคอยเอาออกนะครับ ไม่งั้น เครื่องโหลดเดี๋ยวกินแบตบางทีมันตัดไม่ได้เลยนะครับ นี่ ก็จะประมาณนี้นะครับ มัน จริงๆถ้าเป็นรุ่นบางรุ่นนะครับ มันก็จะมีตัวที่เอาหญ้าออกไปนะครับ อันนี้ก็คือเป็นปัญหาของเจ้าตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันไม่มีที่เอาหญ้าออกเนาะ ตรงนี้ก็เป็นปุ่ม safety นะครับมาฟังสรุปกันนะครับ เครื่องตัดหญ้าตัวนี้มันเป็นเครื่องตัดหญ้าแบบรถเข็นนะครับ ด้วยความที่มันตัวเล็กนะครับ แล้วไม่มีที่เก็บเศษหญ้านะครับ นี่มันก็จะพันกันอยู่ในนี้นะครับ อันนี้คือข้อควรระวังอันที่หนึ่งหรือข้อสังเกตอาจจะเป็นข้อเสียของเขาก็ได้นะครับ แล้วตัวนี้ถามว่า มันตัดหญ้ารกได้ไหมหญ้าตามสวนได้ไหมมันก็ตัดได้นะครับ ตามที่ผม ให้ดูนะครับ แต่พื้นที่ของเขาต้องเรียบนิดนึงนะครับ ถ้าไม่เรียบนะครับ มันจะมีปุ่ม safety ตรงนี้เนาะ บางทีมันติดตอหรือติดอะไรแล้วปุ่ม safety มันยก เครื่องมันก็จะตัดการทำงานนะครับ โดยรวมก็ถ้าไปตัดหญ้าสนามข้างบ้านอะไรเงี้ยพ่อบ้านแม่บ้านเข็นไปอ่ะผมว่าโอเคเลยนะครับ ตัวเนี้ย แต่ถ้าจะไปใช้งานจริงจังรับงานเนี่ย ผมว่ามันยังไม่เหมาะยังไม่ตอบโจทย์ต้องบอกกันตรงๆนะครับ ถ้าเกิดพ่อบ้านแม่บ้านเนี่ยผมว่าโอเคเลย มันตัวเล็กแล้วก็ พกพาง่ายนะครับ แล้วก็ปรับระดับความตื้นความลึกให้มันกินหญ้า ลึกหญ้าตื้นได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อดีของเขานะครับ การกินแบตเตอรี่ก็ก้อนหนึ่งก็ได้สักประมาณสัก ถ้าแบบดันเร็วๆเลย 15 นาทีหมดนะครับ ถ้าเกิดว่าหญ้ามันไม่หนาเราก็ดันเบาๆ มันก็อาจจะประหยัดแบตขึ้นนะครับ อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ โดยรวมก็มันก็ถามว่าก๊องแก๊งไหมมันก็ อยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ครับ พูดอย่างนี้เลยเพราะว่าตามราคาคุณภาพของเขานะครับ ในการออกแบบมาสำหรับผมก็มันตะมุตะมิอ่ะมันน่ารักอ่ะมันก็ตัดได้นั่นแหละครับ ก็ วิดีโอนี้ถ้าท่านใดสนใจนะครับ หรือสงสัยตรงไหนสอบถามผมมาได้นะครับ ที่ inbox หรือว่า คอมเมนต์ก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าคนที่อยากซื้อนะครับ ก็ ลิงก์วิดีโอจะปรากฏให้ท่านซื้อเองนะครับ ขอบคุณที่รับชมและติดตามครับ สวัสดีครับ